จักรโพ้งแบรนด์ SHUNFA วันนี้เป็นตัว high speed คุณภาพสูง SHUNFA เนี่ยเขาจะมีอยู่ สาม รูปแบบ ถ้าเป็นจักรโพ้งเริ่มต้นจะเป็น เอฟ สาม ขยับขึ้นมาจาก เอฟ สาม คุณภาพสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น เอฟ หก จาก เอฟ หก นะครับ ถ้าจะเอาตัวที่เป็น auto ก็จะเป็น เอฟ เจ็ด นะครับ ตัวนั้นจะเป็นคอมยกตีนผีตัดด้าย auto แต่ถ้างานจักรโพ้งส่วนใหญ่ก็ถ้าสำหรับเราเองถ้าแบบลูกค้าได้ต้องการความรวดเร็วก็การประหยัดนะครับ ยังไงก็ เอฟ หก ก็ตอบโจทย์นะครับ รวดเร็วกับประหยัดคืออะไร ใช้ auto เขาจะมีระบบตัดด้ายนะครับหนึ่งแหละก็คือเร็วเราไม่ต้องมาตวัดเพื่อตัดด้ายนะครับ อย่างที่สองเส้นด้ายเราก็จะประหยัดเส้นด้ายลงอีกนะครับ แล้วเราก็จะประหยัดเวลาในการผลิตชิ้นงาน เพราะว่าเขามีระบบตัดด้ายนะครับ เราสามารถตั้งเซ็นเซอร์ได้จะให้ตัดสั้นตัดยาวได้นะตัวนั้นก็คือจะเป็นรุ่น เอฟ เจ็ด วันนี้จับเจ้า เอฟ หก มา เพราะว่าขายไปเยอะเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าเราไม่เคยได้มารีวิวแบบจริงๆจังๆกันสักทีสำหรับ เอฟ หก ขีด สี่ ดี นะครับ เป็นจักรโพ้งสี่เส้นมอเตอร์ direct เสียงเงียบประหยัดไฟ อันนี้คือเปิดอยู่นะ ไม่มีเสียง เขาจะมีเสียงก็ต่อเมื่อเราเหยียบใช้งานจักร เอฟ หก จะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ รุ่น สี่ ดี สี่ ดี ก็คือ สี่ เส้น แล้วก็รุ่นที่เป็น ห้า เส้น นั่นก็คือ ห้า ดี นะครับนะ เอฟ หก ขีด ห้า ดี ก็จะเป็นรุ่น ห้า เส้น ตัวรุ่น สี่ เส้นกับ ห้า เส้นก็สามารถโพ้งแบบ สาม เส้นได้โดยที่เราถอดเข็มออก หนึ่ง เข็ม มาเอาคุณสมบัติเด่นๆของเจ้าตัวนี้บ้าง นั่นก็คือ body ใหญ่นะครับ มีน้ำหนักเยอะ เราจะได้อะไรจาก body ใหญ่หนึ่งก็คือการสั่นสะเทือนน้อย อย่างที่สองเรื่องความแข็งแรงและความทนทานของตัวจักร จะได้อะไรจากการสั่นสะเทือนน้อยก็คือหนึ่งเงียบ มันจะเงียบกว่ารุ่นทั่วๆไป แล้วก็เวลาเย็บนะครับ เราจะสัมผัสได้ถึงความนิ่มนะครับ ในการโพ้งในการทำงาน ตัวนี้มีระบบไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อต่อเพิ่มแยกนะ ก็มีไฟส่องสว่างให้ปรับช้าปรับเร็วได้ เป็นมอเตอร์ direct นะครับ ฝังอยู่ในหัวจักรนะ ใช้งานง่ายๆ กำหนดตำแหน่งเข็มก็ได้ ต่ออุปกรณ์เสริมได้นะนะครับ ตัวนี้เราสามารถต่อถังลมดูดเศษได้ เศษผ้าได้ ก็มีจุดไว้รองรับนะครับ support นะครับนะ สามารถต่อระบบถังลมดูดได้ กรณีท่านไหนที่ใช้งานอยู่ในห้องแอร์นะครับ ในพื้นที่จำกัดนะ เพราะว่าจักรโพ้งเนี่ย เวลาเราใช้งานไปนานเนี่ย ฝุ่นมันจะเยอะ มันจะเยอะกว่าจักรเย็บนะครับ อ่า ถ้าเราติดตั้งระบบถังลมดูดด้วย มันก็จะช่วยเหลือสุขภาพเราด้วยนะครับ body ใหญ่ๆแบบนี้นะ เดี๋ยวผมมาลองทดสอบให้ดูนะ อันนี้เห็นไหมมันนิ่มมากจริงๆนะ เนี่ยนะครับ คือปกติจักรเนี่ย ถ้ารุ่นราคา ทั่วๆไปนะรุ่นเริ่มต้นหรือตัวราคาถูกนะครับเขาจะมีเสียง การทำงานของตัวจักรที่มันดังมากกว่านี้นะครับนะ เพราะว่า ผมเปรียบเทียบได้ไงก็คือ ผมจับมาทุกตัวแล้วนะครับนะ จับมาทุกตัวทุกรุ่นทุกแบรนด์นะเวลาเรา เย็บนะครับเราจะสัมผัสได้ถึงว่าเออมันนิ่มมันเงียบนะครับนะ หลายๆท่านดูคลิปอาจจะแบบเออมันอาจจะไม่แตกต่างกันมากแต่ถ้าได้มาลองได้ไปใช้งานจริงเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยว่ามันนิ่งมันเงียบจริงๆแล้วผมมาให้ดูฝีเข็มนะนี่เป็นสี่เส้นนะสี่เส้นก็จะมีตะเข็บเย็บนะครับมีเส้นเย็บเนี่ย สองเส้นนะครับนั่นก็คือสีส้มกับสีสีเหลืองนะครับนะ ส่วนเส้นถักโรยบนนะครับถักนะตะขอบนก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสีขาวนะ แล้วอันนี้คือด้านบนนะเดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับนี่นะ แล้วดูช่วงขึ้นตะเข็บก็ให้ดูว่า พวกจักรที่แบบคุณภาพสูงเนี่ยมันมันดียังไงนั่นก็คือนี่นะครับให้ดูเรื่องความนิ่งของฝีเข็มนะครับนะความสม่ำเสมอให้ดูตรงกลางขอบผ้าเห็นไหม นะครับเขาจะถักกันตรงขอบผ้าพอดีแล้วด้านล่างนะครับเห็นไหม นะครับ และที่สำคัญนะหลักๆปัญหาส่วนใหญ่นะของโรงงานแบบที่เขาซีเรียสเรื่องฝีเข็มมากๆนะครับ ช่วงขึ้นตะเข็บนะจากพวกราคาถูกเนี่ยช่วงขึ้นตะเข็บเนี่ยฝีเข็มมันจะไม่เท่ากันให้ดูตัวนี้นะ อันนี้คือด้านบนนะ อันนี้คือด้านล่างเห็นไหมช่วงขึ้นตะเข็บนะฝีเข็มสม่ำเสมอนะครับ โรงงานใหญ่ๆหลายๆที่เนี่ยนะครับเขาจะซีเรียสจุดนี้มาก ตัวเนี้ยเขาสามารถ ทำออกมาได้นะครับถือว่าผม สำหรับ ร้านระดาเองก็ ถือว่าดีนะครับทำออกมาได้ดีเลยนะตัวไหนดีเราก็บอกดีนะครับตัวไหนไม่ดีเราก็เงียบไว้นะครับเราไปอธิบายจุดอื่นนะ <laughs> แต่จริงนะผมไม่ได้พูดเพื่อขำๆนะครับพวกเนี้ย คือจักรโพ้งเนี่ยเขาก็จะไปแข่งขันกันเรื่อง speed ความเร็วสูงๆใช้ speed ความเร็วสูงแต่ฝีเข็มยังนิ่งอยู่ อ่ะนั่นคือการแข่งขันของเขานะครับเอามาให้ดูนะครับตัวนี้ก็เป็นผ้าทั่วๆไปนะเดี๋ยวผมมาลองโพ้งหลายๆผ้าให้ได้ให้ได้ให้ได้ดูกันตัวผ้าที่เป็นแบบผ้าเสื้อพวกงานผ้าพิมพ์ลายผ้าไมโครอะไรพวกนี้บ้างนะครับ นะ หลายๆท่านนิยมกันนะครับเนี่ยนะ ฟังเสียงจักรแล้วโอ้โห มันน่าใช้งานจริงนะครับเพราะมันนิ่มนะครับนะ จักรเดินไปเรียบๆเลยนะครับนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ เทียบกับด้านบนด้านล่างนะประกบกันอย่างนี้เลยนะ ข้างบนนะครับนี่ก็คือฝีเข็มด้านบนนะด้านล่างนี่ผมก็เทียบให้ดูนะครับนะ นะครับ เราก็ให้เห็นกันจะๆแบบนี้ครับนะแล้วถามว่าเนี่ยก็คือโดยปกติ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เส้นด้ายสีเดียวกันนะครับโค้งให้ดูนะ มัน มันไม่เห็นภาพนะ ผมก็เลยต้องแยกเส้นด้ายออกสีแต่ละสีเราจะได้เห็น จริงๆนะครับสำหรับหลายๆท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะไม่สามารถเข้ามาแบบทดลองจักรได้ไม่สามารถเข้ามาดูอะไรได้เดี๋ยวผมจัดให้นะผมทำให้นะครับแล้วผมก็อธิบายแบบตรงๆตรงไปตรงมานะจุดไหนดีจุดไหนด้อยนะครับ เราบอกได้นะครับนะ นี่ นี่เสื้อกีฬานะนะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นงานเกงวอร์มนะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ นี่นะครับ นะ นะครับอันนี้คืองานเกงวอร์มนะบนล่างเอาผมเทียบให้ดูนะครับ นะบนล่างนะครับ นะ ช่วงขึ้นตะเข็บนะให้ดูนะครับเนี่ยตะเข็บนูนๆแบบนี้นะครับ ส่วนด้านเรียบเนี่ย นะครับเราก็สามารถปรับให้มันสวยงามได้นะครับ เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าปรับ ปรับเซียนจริงๆของจักรโพ้งก็คือช่วงขึ้นตะเข็บนะครับ นะ โค้งประกบดูบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะเดี๋ยวผม นี่เอาให้ดูตรงไฟนะ นะครับ ให้ดูนะนะครับ แล้วผมก็แปะตะเข็บให้ดูนะครับนะ ถ้าเราต้องการแน่นต้องการอะไรพวกนี้เราก็สามารถปรับถี่กว่านี้ได้นะครับนะ นะครับปรับถี่ปรับตึงกว่านี้ได้นะครับ ผ้ายีนบ้าง นะครับหลายๆท่านก็ อยากได้ไปสักตัวแล้วให้มันคุ้มค่านะเดี๋ยวร้านระดาแนะนำให้นะ อันนี้คือผ้ายีนนะ นะครับผ้ายีน นะ ด้านล่างเห็นไหม เดี๋ยวผมประกบให้ดูนะครับ ถ้าต้องการใช้แบบสี่เส้นนะครับเราก็ standard ของเขาได้เลยนะครับหรือต้องการใช้สามเส้นเราก็ถอดเข็มใดเข็มหนึ่งออกนะครับต้องการริมเล็กแล้วก็ ริมปกติทั่วไปเราก็ถอดเข็มนอกเข็มที่อยู่ด้านนอกนะครับฝั่งซ้ายมือ นะ แต่ถ้าต้องการแบบริมใหญ่ๆนะครับเราก็ถอดเข็มด้านในนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย นะครับ แล้วผมไม่ได้ไปปรับจักร ไม่ได้ต้องไปหมุนปรับใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ละผ้านะผมก็โพ้งอย่างเงี้ยนะครับนะ โพ้ง standard ไปอย่างนี้ไปเลยนะครับด้านล่างนะ ให้ดู นี่นะครับ ความนิ่งของฝีเข็มนะ มา นี่นะ นะครับ แล้วจักรมันนิ่มนะครับนะจักรมันนิ่มมัน ไม่มีเสียงอะนะครับนะ ไปแบบนิ่มๆเลยแต่ถ้าอยากให้มันนิ่มอยู่ตลอดนะอย่าลืมนะครับถ้าอยากให้จักรเนี่ยมันนิ่มอยู่ตลอดนะ อย่าลืมนะครับเราต้องหมั่นดูแลจักรเขาด้วยนะไม่ใช่ว่าลุยอย่างเดียวนะต้องดูแลเรื่องน้ำมันเขาด้วยนะครับนะถ้าเราต้องการให้จักรเขานิ่มเสียงนิ่ม smooth นะครับเย็บแบบโอ้โห feeling ดีๆนะนะครับดูแลเขาด้วยนะครับไปใช้เขาสมบุกสมบันอย่างเดียวนะนะครับ อ่าเราต้องดูแลเขาด้วยนะครับนะ เขาจะได้อยู่กับเราแบบได้แบบไม่จุกจิกนะครับ โอเค นี่คือ F หก นะครับนะตัวนี้ก็เป็นสี่เส้น ช้าเร็วก็กดบวกลบได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สูงสุด ห้าพันห้าร้อย ฝีเข็มต่อนาที นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ กำหนดตำแหน่งเข็มนะครับได้ นะนะครับแต่โดยปกติเราก็จะใช้กันแบบเข็มยกอยู่แล้วนะครับสำหรับกรณีของจักรโค้งนะจะไม่เหมือนจักรเย็บนะครับ และนี่ให้ดูนะครับ ด้านในนะพวกนี้นะ part อะไรเป็นของแบรนด์ แบบเดียวกันกับแบรนด์ญี่ปุ่นพวกแบรนด์จูกิแบรนด์ปิกาซัสแล้ววัสดุเขาเนี่ย แข็งแรง body ใหญ่วัสดุแข็งแรงนะครับฉะนั้นเรื่องความทนเนี่ย มันทนอยู่แล้วนะครับทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเรื่องการดูแลรักษาให้ดีแค่นั้นที่สำคัญนะ เรื่อง หลังการขายนะครับเรื่องการบริการหลังการขายนะสำหรับSHUNFAเองเนี่ยนะครับสำหรับของทางร้านลัดดาเอง เรื่องอะไรเรื่องอะไรพวกนี้นะครับเรื่องการตอบปัญหาเนี่ย ผมก็ต้องบอกได้เลยว่าSHUNFAตอบปัญหาได้เร็ว นะครับได้ค่อนข้างเร็วนะครับก็คือง่ายๆว่า ถ้าปัญหามันยากเกินเราสามารถติดต่อทางโรงงานผู้ผลิตได้เลยนะครับนะ แต่จริงๆปัญหามัน มันไม่เคยมีนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องการ modify จักรเผื่อบางที่นะครับ ต้องการเซตจักรในรูปแบบอื่นๆนะครับที่แบบไม่ใช่ตัว standard ที่ใช้งานกันจริงๆนะ เราก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามทางต่างประเทศได้ และเรื่องอะไรนะครับเรื่องการเคลมอะไรเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ เร็วมากนะครับอันนี้ต้องยอมนะเร็วจริงๆนะครับนะ นี่แหละข้อดีนะครับ ของแบรนด์SHUNFAนะนะครับ ข้อดีเลยนะครับ เรื่องหลักการขายนะครับเรื่องความรวดเร็วนะครับนะในการเรื่องบริการเรื่องอะไรนะครับ จักรเย็บผ้า ซื้อที่ไหนก็ได้ซื้อแบรนด์อะไรก็ได้ซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้ หัวใจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่การใช้งานนะครับมันอยู่ที่เวลามีปัญหา นะเวลามีปัญหา ติดต่อง่ายไหม อะไรเร็วไหมต้องรอไหมหรืออะไรยังไงนะครับมันจะอยู่จุดนี้ มากกว่า นะครับร้าน Ladda Sewingmachine ฝาก ไว้ด้วยนะครับกับ SHUNFA F6 ซี ดี นะได้มา รีวิวอย่างเป็นทางการกันเสียทีนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะที่คอยติดตามรับชมแล้วก็สนับคอยสนับสนุนร้าน Ladda Sewingmachine นะครับ หากท่านใดสนใจ นะครับต้องการสั่งซื้อก็ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า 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 เจ็ด สาม หนึ่ง มีแค่เบอร์เดียวนะครับระวังมิจฉาชีพด้วยขอบพระคุณมากครับไปแล้ว let's go กราบขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ